สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเผือกกวนนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมเผือก ต้มสุกค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ น้ำกะทิครึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลทราย2ขีด วันนี้เราใส่มะพร้าวด้วยนะคะ จะใช้มะพร้าวอ่อน มะพร้าวทึนทึกก็ได้ค่ะ 2ขีดค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า 2ช้อนโต๊ะนะคะ มีเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีงาขาวงาดำคั่วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้วิธีปั่นนะคะ ถ้าปั่นแล้วเนื้อจะเนียนค่ะ เนื้อเนียนละเอียดนะคะ อันนี้เป็นเผือกต้มสุกค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปปั่นค่ะ ใส่แป้งลงไปเลยก็ได้ค่ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกะทิเผือก แล้วก็แป้งค่ะ ค่ะ เราจะใส่มะพร้าวขูดลงไปเลยนะคะ ถ้ามีมะพร้าวอ่อนก็จะดีค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ค่ะ พอเราผสมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรานำไปกวนเลยค่ะ ค่ะ พอเริ่มข้นเราก็เอาน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ เราใช้2ขีดค่ะ น้ำตาลทราย2ขีด แล้วก็มีเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ปลายช้อนชาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแห้งค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีนะคะ ค่ะ แล้วก็กวนแห้งประมาณนี้นะคะ ค่ะ แห้งประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พอเริ่มเย็นนิดหน่อยเราก็มาทำใส่พิมพ์นะคะ ให้เป็นอัน สวยงามค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เผือกกวนค่ะ